ทะลักหมดเลยเนี่ย
ร้อยมาดู
ซีลพวกอะไรแตกไปหมดเลย
โอ้โห นี่วิ่งผ่านอย่างเดียวเลยไม่แช่เลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับน้ำเข้าฮะ นี่ น้ำไหลทะลักเลยอ่ะ ซีลแตกด้วย เป็นครีมเลย อืม ไอหม้อน้ำนี่มันแตกไหมพี่ไก่
ไม่รั่วนะ
รั่วไหม
ไม่รั่ว
ไม่รั่วฮะ
แต่แบตเตอรี่อะแบตเตอรี่เสีย
เหรอ
แบตเตอรี่นานยัง
ห้าเก้า เหรอ อะไรทำไมไอ้นี่มันยังขึ้นยินดูดีเลย ไอ้ตาแมว แบตเตอรี่ไปแล้วเสื่อม เก็บตังค์อีกแล้ว เอานี่คันนี้มาใหม่นะครับ ห้าประตู นี่นี่ด้านหลังอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่รู้ที่ข้างหน้าด้วย
ข้างหน้าอีก
น่าต้องน่าจะต้องถอดดู
เบรกไม่ค่อยอยู่ด้วยอ่ะ ใช่ ขึ้นคลองอะไรอ่ะไอ้คลองที่มันสูงสูงอ่ะ พอขึ้นแล้วมันไหลลงโอ้โหเบรกไม่อยู่เลย
เบรก เบรกพวกนี้มันมันฝักมันเล็กนะ
แล้วพอมันโดนน้ำแล้วมันยิ่งทื่อเลยนะ
เออไปเลย
ฝักมันเล็ก
พอโดนน้ำแข็งทื่อเลยอะ
อ่ะ
มันต้องมันต้องเอาของช่วงยาวใส่ฝักมันใหญ่เนี้ย
ใช่ โอ้ ไหลตัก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 โอ้ยทำไมเบรกไม่อยู่เลยวะ โอ้ เกือบไปแล้วอ้าวนี่คานมาแล้วเนี่ย อัปเดตคันนี้เนี่ย โอ้พวงมาลัยมาแล้วอ่ะ ใช่ไหม พวงมาลัย
มาออกใหม่แล้วครับ
อ้าวเหรอ
นี่
ไม่ไม่ได้ใหม่
นี่พวงมาลัยนี่ใหม่นี่ไงพวงมาลัย
อ้าวเหรอนึกว่าของใหม่
พวงมาลัยเก่า
โอ้
เดี๋ยวต้องมาซ่อมแล้วก็มาไม่เอาแล้วใช้ power เลย
โอ้
นี่ หัวมันหักหมดแล้วอ่ะ
โอ้ เออ เอานี่นี่แสดงว่าเขาเขาให้เราหา อะไรทั้งหมดเลย
เออใช่เราสั่ง เขาไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ
ไม่รู้เรื่อง
จริงๆต้องเอาเอาเจ้าของคันนี้ไปคุยกับพี่คนที่อยู่อังกฤษอะขนาดนั้นให้สั่ง <laughs> ของแท้เลย
เขา คุยกันตะเคียนดีกว่าหลานตะเคียน
<laughs>
นี่
โอ้
ไม่มาดูรถหลานบ้างเลยป่านนี้ตั้งนานแล้วนี่ยังไม่มาเลย
เหรอ <laughs> โอ้ไอ้นี่สรุปว่า พอพอมันใช้ไม่ได้ก็จะแต่ก็จะแปลงมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืมมาเปลี่ยนแก
อืม
แกน ไอ้นี่ไม่รู้ไอ้สวิตช์กดแกจะมีขายหรือเปล่าซีรีส์วันหรือซีรีส์
โอ้ หายากโอ้ผมดูเพจ ไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยของของแลน ของแท้มันน่ะหูตัวหมื่นหมื่นกว่าบาทเลย
เป็นหมื่น
อุ้ยทำไมมันแพงจังอะ โอ้โห <laughs> โคตรแพง ไอ้ไอ้ตัวที่ของจีนนะเท่าไหร่นะครับ ที่ดำๆพันกว่าบาท
ตัวพัน พันกว่าบาทไม่ใช่เหรอไก่ของของจีนแดงๆนั่นน่ะ พันกว่าบาท
โอ้โห ของแท้ <laughs> เออแพงจังวะ โอ้โห เพิ่งเห็นอยู่ในเพจรถแลนด์
นี่ นี่มันจะใช้แบบตัวใครตัวมันเงี้ยต้องเอาตัวแดงมาใส่นะ
โอ้ใช่
แต่ว่า แต่ว่าผมก็แปลงไปหลายคันแล้วใช้สับเอาของซีรีส์สามแบบของรุ่น
มันมันตัวเดียวกับของของรถจี๊ปใช่ไหมครับ
อ่ารถจี๊ป
ไอตัวที่ปัดน้ำฝนเนี่ย
แต่มันของของอังกฤษมันแพงแต่ของลูกัส
อืม โหแพงมาก
นี่ผมว่าเอาของรุ่นของการแบบเนี้ยผมมาเจาะตัวนี้แล้วก็ดึงสายสลิงไปอ่ะ
ใช้ไม่ลงเลย อ๋อ
มาแปลงใช้สบายกว่า
อืม อ่ะแต่ไอตัวนั้นไม่ใช่ใช่ของแลนด์ไหม
ของแรงของซีรีส์สาม
อ๋อของแลนด์ อ๋อเออ
แต่ถ้าว่ามี
ถู ถูกกว่าใช่ไหม
ถูกถูกกว่า แต่ซีรีส์สองเนี่ยมันใช้ตัวใครตัวมัน
อ๋อ
ไอซีรีส์สามจะใช้เป็นสลิงดึงนะ
อืม ของผมว่ากดมันกดไม่ลงแล้วมัน มันเหมือนมันลอยๆอ่ะเวลาปาดน้ำฝนแล้วมัน ไม่ค่อยได้
ทำไมอะ
ต้องตั้งอะไรกัน
ไฟปัดไม่ดี
ใช่อะมัน มัน มัน สปริงมันล้าหรือเปล่าสปริงไอ้ที่มันพับ เวลามันพัดเหมือน เหมือนกับว่ามันอยู่ในช่อง <laughs> ระหว่างกระจกเชือกเนี่ย
ไอ้นี่ก็เป็นนะตัวตัวที่ขันขันไปล็อกแกนน่ะ มันรูด
อ๋อ อ๋อ
ตัวที่มันเอาน็อตขันไว้
อาจจะใช่
ต้องดูว่ามันมันเป็นอะไรทีว่ามันรูดแล้วมันก็จะ ไปตามจังหวะไปคนละเรื่องละราวของมัน
อืม อันนี้มันมี มันมี ฟิล์มติดอยู่ข้างหน้าด้วย เพิ่งลอกออกฟิล์มมันสีใสมากเลยผมว่าเอ๊ะทำไมกระจกนี้ล้างเป็นคราบล้างก็ไม่ออกขัดก็ไม่ออก โอ้ยไหนได้เป็นฟิล์มติดอยู่
อ๋อเขาติดฟิล์มไว้
ใช่ผมลอกออกแล้ว ลอกออกข้างๆใสแจ๋วเลยทีนี้
เออเนี่ยรอยมันมันก็ฟิล์มเลยเนี่ย
ใช่
นี่ในนี้มีน้ำอีกเหรอมีเหรอในกองอ่ะ
มีแต่น้อยครับผม
เมื่อวานผม
ผมแกะออกมาแล้วมัน
เมื่อวานผมเอายางใส่ใหม่อีกแล้วเนี่ย
เหรอแกะออกมาแล้ว มันก็ชื้นๆอยู่ข้างใต้อ่ะ ไม่ได้ดู
ไอ้ตรงนี้แต่แรกไม่ ไม่เปิดปล่อยให้มันให้มันอย่างนี้มามันมัน
อ๋อเอียงมาทางนี้นะเออ
ตัดตัวเนี้ยนะแล้วให้มันไอ้นี่มันมาตามมาสักหน่อยแล้วมันขาด
โอ้ แบตลูกอ่ะแล้วทำไม แสดงว่าตาแมวนี่มันเสียดิหลอก ตาแมว
ไฟชาร์จอ่ะ
ตาตาที่มันเป็นไอเนี่ยครับดูว่า มีไฟไม่มีไฟอะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นปกติอยู่ผมว่าเอ๊ะทำไมไฟ
นี่พอ
เรียบร้อย
พอสตาร์ทสมมติว่าเช้าเช้าสตาร์ทแล้วเดี๋ยวพอบ่ายจะสตาร์ทใหม่ไม่ไหวแล้วอืดอืด
คือ ใช่เรียบร้อย
ต้องไปจับดูทีว่าไฟมันชาร์จด้วยหรือเปล่า
ฮะ
ต้องลองให้เขาจับดูทีว่าไฟมันชาร์จด้วยหรือเปล่า
ชาร์จพอหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้บางทีไฟมันไม่ไม่มันชาร์จไม่พอ
โอ้ยก่อนก่อนจะมาที่เนี้ยผมสตาร์ทเป็นชั่วโมงเลยนะสตาร์ททิ้งไว้อะ พอพอจะมาจริงๆเรียบร้อย ไฟชาร์จไม่เข้าหรือเปล่า
ชาร์จไม่เข้าแบตมันเสีย เดี๋ยว
โอ้ยคันนี้มาจากสุพรรณเลยเหรอ
เขาอยู่อ่าเป็นนักบินอยู่ตอนนี้เขาอยู่ตาคลีนครสวรรค์ เอามาจากนครสวรรค์
เนี่ยนะโอ้โหสไลด์มาเหรอครับ
วิ่งมา
เหรอ
วิ่งมาทำเบรกทำอะไร ปกติปีนึงเขาก็จะวิ่งลงมาทีนึงมาทำนี่ทำนู่น
เกียร์ออโต้นะคันนี้
เหรอ
สี่ เจ บี
เครื่องเครื่องอีซูซุแต่เกียร์ออโต้
เครื่องซีสุเกียร์
เหรอ
เกียร์ออโต้
อันนี้ไอ้นี่ทำไมมันเล็กจังอะ ไอ้ ใช่ปั๊มเบรกปะ
นี่มันใช้สองลูกไงถ้าไอ้ลูกมันใช้ลูกเดียวช่วงสั้น
อ๋อ โอ้นี่ไงเกียร์ออโต้ด้วยไง
วิ่งมาเมื่อคืน
ไอ้เกียร์เกียร์
คืนวันศุกร์
เกียร์เดิม
เกียร์พาโด
เหรอ
เกียร์ออโต้ของโตโยต้าพาโด
อืม
เกียร์พาโด
สี่เจ บี
เครื่องอีซูซุ
อ๋อตัวเก่า ตัวนั้นน่ะนี่ตัวที่โดนน้ำมันนี่
ไอ ตัวไอตัวที่ก้านขาดอะ
อ๋อ <laughs> โอ้ หัวซิสซีรีบานเลย ปุ่มนี่ครบเลย เยียบเลย ออโต้ โอ้แอร์ข้างหลังด้วย นี่แอร์ตรงนี้เหมาะ อืม ยอด มีแรงหลังคาพร้อมเลย อุ้ย ไอ้นี่สนิมขึ้นเลยเหรอพี่ น้ำมันเครื่องมันขาดอ่ะ
มันเฟืองท้ายน่าจะน่าจะขาด เอาเป็นสนิมมาเลย
โอ้โห
ถอด
โอ้โห ไอ้อย่างนี้มันใช้ได้อยู่ไหม
ได้
หรือว่าล้างล้างก็ใช้ได้
เพราะว่าเราดูเฉพาะเฟืองนี่เพราะเฟืองนี่มันยังดี
อ๋อ
ถอดเฟืองกับหน้าแปลนมาดูมันยังดีก็ใช้ได้
อ๋อเฟือง โอ้โหสนิม แสดงไม่ค่อยได้ใช้อะไร
ได้ เลิกจากหัวหินเนี่ยนะไปทิ้งที่เชียงใหม่
โอ้
แล้วนี่ก็วิ่งจากเชียงใหม่มาอยู่นครสวรรค์
โอ้โห มันยังวิ่งทางไกลได้ดีนะ
ใช้ไปใช้ไปพอร่างกายก็ไปเปลี่ยนแผงเบรกเอาแผงลูกเนี้ยใส่หน้ามันจะใหญ่หน้ามันจะใหญ่
เหรอ โอ
แล้วก็หน้ามันเล็ก
้
พอได้หาหาแผงเบรกเก่าก็ได้เปลี่ยนแล้วก็หาซื้อกระบอกเปลี่ยนซะหน่อย
โอ้ ถึงว่าเบรกไม่ค่อยอยู่โอ้โหโดนน้ำนี่จบเลย
หน้ามันนิดเดียว
อ๋อ
พวกสั้นหน้ามันนิดเดียว
อ๋อหน้าแปลนมันเนี่ยใช่ไหม อ๋อ
เนี่ยเราไปเทียบกันแล้วนี่ผิดกันไปเยอะ
เหรอ โอ้ใช่อ่ะ อุ้ยเนี่ย ต่างกันบานเลย
จานเบรกมันก็ลูกลูกติดกันตั้งเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ก็จานเบรกมันลูกนิดเดียว
จานจานเบรกจานเบรกดูหน้ามันที่กว้างกันเท่าไหร่
เหรอ อ๋อ
บอกว่าลูกเขาเนี่ยเราไปดูของจานลูก
เหรอเออไหนลองดูดู โอ้คนละเรื่องเลย
นี่จะจานเบรกมาลูกแค่นี้เองอะ
เออ โอ้คนละเรื่องเลย นี่ โอ้ ช่วงสั้นเป็นแค่นี้ โอ้คนละเรื่องถือว่าเบรกไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่
พอลุยน้ำมันจะอยู่ได้กันนิดเดียวนะนะมันผัก
ไม่อยู่เลย <laughs> เบรกเดียวแข็งทื่อ ไหลโอ้โห เครื่องดี เครื่องวิ่งดี แรงดี พี่ไก่แล้วโช้คเป็นไงยังดูยัง
ล้อผมต้องปั่นดูล้อมันก็ไม่ขึ้นนะ
เหรอ แล้วโช้คอ่ะ
ล้อก็ยังดี
เหรอ
มัน
มันวิ่งเหมือนกระโดดอ่ะ
มัน มันต้องต้องไปถ่วงล้ออีกทีมั้ง
เออต้องลองไปถ่วงล้อดู
เหรอ
ไม่ต้องเดี๋ยวมันต้องดูทั้งหน้าดูล้อหน้าด้วยเป็นเปล่า ต้องปั่นดู
อืม ผม ผมก็ไม่รู้ว่า ตอนที่เขาถ่วงล้อมาเขาเขาใส่ไอ้นี่มาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้นะไม่เห็นมี
ใส่ไอ้
ตะกั่วนะ
ไอ้ตะกั่ว
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็ไม่ได้ถ่วงมา
ไม่มี
เนี่ย
เหรอ เนี่ย
ไม่มีตีเลยนะ
เออ อะไรอย่างนี้ถ้าถ้าไม่มีนี่เขาเขาถ่วงไง
เขาถ่วง
หรือว่าตัวอะไรมันจะขยับหรือเปล่าเวลาตอนกระแทกกระแทกขึ้นไปอะ
ได้ จะแทกเบี้ยวก็ได้
เนาะโอ้ใช่ตอนกระแทกอยู่เนินหนึ่งอะตึ้งขึ้นไปอะ
คือผมว่า น่าจะเป็นล้อหลังเป็นล้อหน้ามันน่าจะหกที่พวงมาลัย
เหรอ
เราจะวิ่งมันน่าจะหก ก็รู้สึกเป็นพวงมาลัยที่ไปทั้งคันใช่ไหม
ใช่ มันวิ่งนะเหมือน ความรู้สึกเหมือนยางชุดที่แล้วอะครับมันมันจะมันจะอย่างนั้นอะ มันจะวิ่งอย่างนั้นเลยอะแต่ไม่เยอะแต่ไม่ถึงกับเยอะ ไม่ขึ้นพวงมาลัยนะ
แต่ว่าไปลองวิ่งไม่ได้ลองด้วยไม่รู้
สีลอกหมดแล้ว <laughs> สี สีล่อนเลย อันนี้คานคานเดิมของเขาใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่อาคารเดิมนี่ไง ใช้ไม่ได้เลยกันบุกกันเบรกแตก
อ๋อ โอ้โห
อันนั้นของ ของ คุณสังวรที่ที่ตอนนั้นเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกแล้วก็เอาคาน
เหรอ
คาน ไอ้ดิสโก้ที่มีดิสเบรกสี่ล้อมาเปลี่ยน
อ๋อ
แต่คานนี่เขาถอดไว้แล้วก็เขาขายให้ทางนี้ ขายคานหน้าคานหลังแล้วก็เกียร์ ให้คันนี้
อันนี้เขาตีขึ้นมาเองหรือว่าหรือว่า เขา ของเดิมนะครับ
ไม่รู้ดูไม่ออก เหมือนกับมัน มันซ่อมนะ
อืม
เนี่ยวันซืนเห็นประกาศขายคันเท่าไหร่ไม่รู้เจ้าหนุ่มเขาเขาไอ้นั่นแล้วจองแล้วอ่ะไปจองอีกแล้วเนี่ยรุ่นนี้มันเนี้ย
เหรอ เหรอ
แต่เขาวิ่งได้อยู่เขาขายกี่แสนไม่รู้
อืม นี่เพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็นรุ่นนี้กระบะยาวครั้งแรก เพราะปกติจะเห็นเห็นสั้นตลอด
กระบะสั้นเยอะ
ใช่ครับ
กระบะยาวเมื่อสมัยก่อนก็มีหลายคันนะไม่ถึง
ไม่ ไม่เคยเห็นเลยอืม กระบะยาว ยาวเฟ้ยเลย
เมื่อก่อน กระบะยาวเนี่ยแบบเนี้ยที่บ้านนรนองตรงหนองแคก็มีใช้อยู่คัน
เหรอ
เคยมาซ่อม
อ๋อ ยังอยู่หรือเปล่า
ขายไปแล้วมันจะตายแล้ว
เหรอ
พวกนามสกุลนรนอง
อ๋อ บางเฉียบ
ถ้าทำสีนี่แพง เอามาทำสีน่าจะเยอะ
ยังไม่มีไอ้นี่เลยอะ ยังไม่มีไอ้โลโก้เลยอะ แผ่นโลโก้อะไร แผ่นป้าย ป้าย โอ้หาป้าย ไอ้พวกนี้แพงด้วยอะ ไม่รู้จะแพงไปไหน ป้าย ป้ายไอแลนด์มันเนี่ย มันก็เป็นอลูมิเนียมหมดนะ
อลูมิเนียม
เนี่ยแพงจัง
จอดเผลอพวกแกะเอาโลโก้
โอ้
เอาโลโก้ใส่
<laughs> โอ้ แพงทุกอย่าง โอ้คันนี้ก็จะเสร็จแล้วเนี่ย คันนี้ก็อยู่นานเลยนะเนี่ย
จะของจะขายแล้ว
ฮะ
แต่
ไม่ขายละ
ใครเขามีคนซื้อให้ขาย
เหรอ
จะไปเอาพวกสั้น
<laughs>